สวัสดีค่ะ ทุกคนเมโลดี้เองนะคะ วันนี้มีข่าวใกล้ตัวมาฝากกันอีกแล้วค่ะ ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมากรมคุมประพฤติออกมาเปิดเผยตัวเลขน่าตกใจ เกี่ยวกับคดีเมาแล้วขับค่ะ คุณผู้ชม ท่านอธิบดีกรมคุมประพฤติพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลบอกว่า แค่ 6 วันที่ผ่านมามีคนโดนคุมประพฤติข้อหาเมาแล้วขับไปแล้วถึง 5,005 คดี แล้ววันที่ 6 วันเดียวก็ปาเข้าไป 1,455 คดี แถมยังมี 12 รายที่ต้องติดอุปกรณ์ EM ด้วยนะคะ นี่ขนาดมาตรการคุมเข้มข้นแล้วนะ เทียบกับสงกรานต์ปีที่แล้วยอดเมาขับปีนี้อาจจะลดลงนิดหน่อย แต่ตัวเลข 5000 กว่าคดีนี่มันเยอะมากจริงๆค่ะ จังหวัดที่เมาขับเยอะสุดก็ยังเป็นกรุงเทพมหานคร ตามมาด้วยสมุทรปราการและนนทบุรี กรมคุมประพฤติเขาก็เป็นห่วงพวกเรามากๆ ช่วงสงกรานต์ก็เลยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมาช่วยดูแล ตั้งด่านชุมชนจุดบริการประชาชนต่างๆ แถมยังมีการใช้กล้องวงจรปิด CCTV แบบเรียลไทม์สอดส่องพฤติกรรมการขับขี่บนท้องถนนด้วย ใครที่คิดจะซิ่งจะเมาแล้วขับบอกเลยว่าอย่าหาทำนะคะ เพราะนอกจากจะอันตรายต่อตัวเองและคนอื่นแล้ว ยังผิดกฎหมายโดนคุมประพฤติอีกด้วย ยังไงก็ฝากทุกคนขับขี่ปลอดภัย มีสติไม่ประมาทนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารอื่นๆ จากเมโลดี้ได้อีกเรื่อยๆนะคะ